จะบอกหนูตรงนี้ว่าหนูรับได้ และแม่ก็ให้หนูแล้ว ถือว่าเราแลกเปลี่ยนกันนะลูกนะ
จ้ะแม่
แต่แม่จะคุยกับหนูไม่ให้หนูฝืน ให้สร้อยสุดาเขาได้ทำหน้าที่
เลขอะไร
เลขอะไรแม่แม่พูดได้ไหม
ถามดิ พูดได้ไหม
แม่พูดให้ให้คนรู้ไปเลย
ที่การแล้วพ่อตกแต่ง ก็ออกจากเฮือนแล้วแบบนี้
แม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
มันเกะกะตกโต๊ะหัก
อืมเกะกะไง
โต๊ะไม่ดีมันไม่เรียบร้อยเก็บทิ้ง
มันไม่เรียบร้อยเหรอแม่ อืมของเก่าแม่ไม่เอา
โอ้ยเขาลืมเอาถุงเข้ามา
อะไรไม่เอามั่ง
เขาไม่เขาไม่เคยมาเหรอครับ
เขาเพิ่งมาครั้งแรก คนนี้เพิ่งมาครั้งแรก
มาดิ
เขาเพิ่งมา
คนนี้ก็เคยมา
คนนี้เพิ่งมาครั้ง
เพิ่งมาด้วยกันวันนี้
เขาเคยมา
แรกคนหลัง
แบบแบบนี้ได้ไหม
เออมองหน้า
ไม่ได้เรียบร้อยเลยนะเขาเดิน
เนี่ยเพิ่งมา อ้าวแล้วหลังคือยังไม่มา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ไปสี่ห้าออก
ของเก่าให้เอาออกหมดแบบเนี้ย
แม่
อ้างให้ลาออกไป
เนี่ยแม่สบายแม่สบายทองกับแม่เทศดาไม่องค์ใดก็องค์หนึ่งเข้าสัมผัสท่าน
อยากจะถามว่า
อยู่บ้านก็เคยป่ะ
เดินมันไปมองอะไรมาละ
ฮะ อยู่บ้านก็เคย
แม่องค์ไหนคะ
เราเห็นไม่เข้ามือ
อะไรนะ
อยู่บ้าน
ไม่เข้าเลย
หลบแต่แกไปนู่น
แม่สบาย
ป้าเขา
นานๆ
แม่
มอง
เป็นที
สบายทอง
ตาแกอยู่
อ๋อแม่สบายทองนะครับ
แต่ถ้าไปวัดตุ้น้อยก็เป็นแม่สบายทอง
จ่าแม่สบายทอง
โอ้เดินเรียบร้อย
สบายท้อง
แม่แม่สบายทองเหรอข้าสัมผัส
แม่แม่ให้ดูหวยด้วย
อ๋อ
ให้ดูหวย
เลขอะไร
เลขอะไรแม่แม่พูดได้ไหม
ถามดิ พูดได้ไหม
แม่พูดให้ให้คนรู้ไปเลย
เราไม่เห็นให้ดูกันเอง
อ๋อตรงนี้
แม่เขียนให้ห้าสอง
แม่เขียนให้แล้ว
ห้าสองนะ
เขียนให้ห้า
จ้ะแม่
เขียนให้ห้าสอง
สอง
สาธุนะ
ฮะ
ให้คนที่ดูรวยๆเฮงๆนะแม่นะ
ตอนนี้เนี่ยคนยิน
เขียนเองเหรอตีแดง
เว้ย
อันนั้นอะไรแม่เจ็ดแล้วแม่
เขียน
นิ้วอ่ะ
ดูตาออกเขา
นิ้วอะไร
เขาดูตาออก
เขาทำนิ้วไง
ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นเลขเจ็ดแต่นี่เลขอะไรเนี่ย
แม่มีแต่คนโง่
เลขหกเหรอแม่
แม่มีแต่คนโง่อะเลขอะไรบอกตรง
จะขอคุย
อ๋อขอคุยกับ
ประสานประสาน
เข้ามาตรงนี้ได้ไหม
ตันอ่ะ เข้าไป
ที่อยากได้ ดอกกุหลาบ
แล้วเอาไว้ที่ไหนถามจันถาม
แม่ไม่ได้เอามาเอาเองนะ ไปถวาย
ถวายที่
ท่านเจ้าอาวาส
อ๋อ
บอกว่าแม่เนี่ย
แม่ถวาย
อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างไรดอกกุหลาบเจ็ดดอกไปถวายเจ้าอาวาส
อยากได้ถวายท่านเจ้าอาวาส
แน่ไม่ใช่ก็มัวทำส่วน
ขอบพระคุณท่าน
ตัดหญ้า
ที่อนุญาต ในสถานที่นี้ ให้แม่ได้พักพิง
จำไว้ให้ด้วยนะ
จำไว้ด้วยนะ จำไว้จำไว้เปลี่ยน
เอาให้ไปถวายเจ้าอาวาส
ท่านมีเมตตา
อะไร
ดอกกุหลาบเจ็ดดอกเจ็ดดอก
สวดมนต์ ภาวนา
พี่เบียร์จำให้หน่อย
ให้แม่ได้รับบุญ
เจ้าอาวาสนั่นแหละ
รับบารมี ได้ทำได้สร้าง
ป้าก็บอกแกด้วยนะ ดอกกุหลาบเจ็ดดอก
สิ่งที่เป็นประโยชน์
เอาเอาเขาจะอันเนี้ยจำได้
เจ็ดดอก
มันจะมีเข้ามาเยอะด้านปัจจัยในการสร้าง เพราะว่า คนที่เขามีบารมีหรือมีบุญน่ะได้เข้ามาที่นี้แล้ว มาไม่นานก็จริง
จ้ะ
แต่ว่าจิตใจของเขาอะใฝ่ที่นี่
เจ้าว่าไม่เอา
ที่จะสร้างที่นี่
หลวงตาจะหงายเนี่ย ไม่ใช่เจ้าว่า
ก็หลวงตาเขาปฏิบัติทำอะไรอยู่ตรงนี้เขารู้เลย
ยอมนะ ไม่อยากยอมนะแม่
ไม่ต้องฝืน สร้อยสุดาเขาก็อยากคุย
ไม่อยาก
หนูทำจิตให้เป็นกุศลการที่เป็น สื่อเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้บุญนะลูก
ไม่ใช่
ยอมเถอะลูก แม่ก็จะพัก ให้สร้อยสุดาก็ได้ทำหน้าที่ของเขา และแม่เนี่ยจะขอขอบใจร่างเขา ที่ยอมให้แม่ได้สัมผัส ที่หนูมาขอแม่เนาะคุย
ไม่ค่อยสุดาแต่ค่อยสัมผัส
จ้ะ
เบื้องล่างเนาะ
จ้ะ
หนูบอกว่าหนูขอความสบายใจ
โยม
ถ้าหนูมีวาสนาพอที่จะรับโชคลาภได้ หนูบอกหนูขอรับ ถ้าหนูรับไม่ได้ถ้ารับไปแล้วเกิดเรื่องที่ไม่สบายใจหรือครอบครัวเดือดร้อนหนูไม่ขอรับ แม่จะบอกหนูตรงนี้ว่าหนูรับได้และแม่ก็ให้หนูแล้วถือว่าเราแลกเปลี่ยนกันนะลูกนะ
จ้ะแม่
แต่แม่จะคุยกับหนูไม่ให้หนูฝืน ให้สร้อยสุดาเขาได้ทำหน้าที่ แม่จะเข้าบ้านแล้ว และที่ขอขอบใจมากๆแม่ขออนุญาตเข้าบ้าน สร้อยสุดาจะคุยอะไรก็คุย แม่ขออนุญาตเขาให้เลย
อ้าวก็สุดาคุยมั่ง
แม่จะเข้าบ้านแล้วนะ
ไว้วันนั้นที่ไหนเรื่อยเลย ออกแล้วแม่สัมผัสออกแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านไป
เข้าบ้านไม่ไปท้องแล้วมีสวยสุดา
สองห้า
ห้าสอง
สองห้าไหม
ทำไม
สองห้า
ตรงนี้
ก็แม่เปิดที่นี่สองห้าไหมสองห้าไหมสองห้าไหมใช่ไหมนี่สองนี่ห้านี่ใช่ไหมนี่สองนี่ห้านี่ใช่ไหม ดูดิเนี่ยเนี่ยสอง
ห้าสองห้าสองห้าสอง
ตาก็ไม่ค่อยจะเห็น
แม่เปิดให้ดูตรงนี้เนี่ยสองห้าเจ๋วเลยเนี่ยสองนี่ห้า
เห็นแล้วอ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ไหมลงเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยสองอันเนี้ยห้า
เขาเปิดให้ดูตรงนั้นแล้วมีแล้วมีจริงมีจริง
โอ้แล้วเราเราเรามาทุกวันเราไม่เห็นใช่ไหม
อืม เหลือแค่เจมาเห็น แค่เจมาเห็นครั้งเดียว
ไม่ทำไมชัดจังพี่มันเหมือนช็อกอ่ะเหมือนแต่มันไม่ใช่ช็อก
ห้า
ฮะ
สองห้า
สองห้า เนาะ ข้างบนนี่เป็นเลขห้าข้างล่างเป็นเลขสองเนาะ
ใช่
นะ
สองก็ได้สอง
แล้วเขาก็เขียนแล้วเขาก็เขียนใส่นี่นะเมื่อกี้ผมมองมาแต่ไกลเขามองเห็นเป็นเลขสอง นี่ก็ห้าสอง
อืม
ห้าสองสองห้านะ
ก็ตรงกับแต่
ครับ
ตรงกับแต่
เนาะนี่ขนลุก
เพราะหนูก็เห็นตรงนี้สองห้า
ครับ ตรงนี้ก็ห้าสอง
นี่เขาเขียนเนี่ย
ฮะ
เขาเขียนนะ
อืม
เขาเขียน ใช่
ไหน ได้ยัง
เลขเดียวเลย
เลขเดียวกันเลยฮะ
ที่แต่
ตรงนี้ก็ห้าสอง
ก็ที่บอกพี่เขาไปแต่มันเห็นแปดห้าสอง
ตรงนี้ก็ห้าสอง
ใช่
มันตัวเดียวกันแต่มันกลับ
ครับ
กลับกันเลย นี่สองตัวนี่
แม่ตรงนี้ก็ห้าสอง ที่กับแต่เห็นนะตรงนี้ก็ห้าสอง
ไอ้นั่นตัวแปดนั่นน่ะ
อ่า เห็นป่ะแม่
ตัวห้าตัวห้า
อันนั้นก็ไปห้าสอง
แม่นี่นี่ก็แปดห้าสองครับ
น้ำตาเนี่ยตรงตรง
ตรงนะแม่นะขนลุกเลยเนี่ย
มาที่ดู
เดได้อะไร
เออห้าตัวตัวใหญ่เลยอ่ะ
ฮะ เนี่ยพี่นะ
เออใช่
มองมองเห็นแต่ไกลเลยใช่ไหม จุดหนึ่งจุดสองนะ แล้วก็จุดสามเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ
แม่เขียน
แล้วเขาให้เลขศูนย์
ด้านออกบอกก็บอกอยู่ว่า
สี่ก็บอกว่าจะเล่นแค่สองห้า
ห้าสองแดง
เดี๋ยว กูมานี่จะมานี่
สองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบเป็นโต๊ะคู่หนึ่งไว้วางตัวเนี่ยเนี่ยที่นั่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบตัวมาแล้ว